สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาตำแจ่วมะกอกกันนะคะ หลังจากที่เราหั่นหอมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เอาใส่ลงไปในครกนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะใส่พริกป่นลงไปนะคะ ใส่มากเผ็ดมากใส่น้อยเผ็ดน้อยนะคะ ตามสะดวกเลยนะคะ หลังจากใส่พริกแล้วเราก็จะใส่ผงปรุงรสนะคะ อันนี้ตามชอบเลยนะคะ แต่รสแต่ว่าเราใส่ค่ะ เพราะว่าพริกมันจะเผ็ดมาก หลังจากนั้นเราก็ใส่ต้นหอมผักชีนะคะ หั่นต้นหอมผักชีใส่เลยค่ะ อื้อหือ หอมมากเลยนะคะ หั่นต้นหอมผักชี กลิ่นต้นหอมผักชีฟุ้งเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็ตำให้ละเอียดนะคะทุกคน อือหือกลิ่นโชยขึ้นมาเลยค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะ ใครเคยตำกินบ้างคะ คอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เราก็ตำให้มันละเอียดนะคะทุกอย่างที่เราใส่ไปอะค่ะ พอเริ่มละเอียดแล้วนะคะ เราดูว่ามันละเอียดแล้วเราก็จะใส่มะกอกนะคะ เราก็จะสูตรนี้จะใส่มะกอกแค่ลูกนึงนะคะ เพราะว่ามะกอกจะมีความเปรี้ยวนะคะ เราก็หั่นมะกอกใส่ลงไปเลยค่ะ ก็จะออกหอมๆมะกอกนะคะ อืม น่ากินค่ะ พอหั่นเสร็จแล้วก็ตำมะกอกนะคะ แล้วก็ตำมะกอกค่ะ หอมน่าทานมากเลยค่ะทุก วันนี้เราจะใส่น้ำปลาร้าต้มสุกนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่น้ำปลา เป็นอันว่าเสร็จนะคะ เป็นไงบ้างคะ หน้าตาน่าทานมากเลยค่ะ อืม